คุณต่อยนะครับจากร้านนาวง Satellite นะอยู่ดอนเมืองนี่เองนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะฮะคุณต่อยหรือน้องซูกัสจะเป็นคนโยนดีฮะ
อ่ะน้องสุกัสโยนค่ะ
เลือกเกมเลือกเกมลูกเลือกเกมโยนเลือกเกมลูกโยนเลือกเกม
เลือกเกมลูก โยนเลยโยน
โยนเลือกเกมเอาละฮะเดี๋ยวจะบอกให้นะฮะเดี๋ยวจะบอกโอ้โห หก
ที่เชียงใหม่
ได้รางวัลไปรางวัลใหญ่
เกมนี้เพิ่งแตกไปถามคุณต่อยเลยดีกว่า อยากเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ
แน่ใจนะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะครับเอาละฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้เราเซตเกมครู่เดียวนะฮะและให้คุณต่อย นิมนต์พ่อแก้วแม่แก้วมาช่วยด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในเกมโป๊ะแตกจ้ะ คุณผู้ชมครับและหลังจากที่คุณต่อยของเรานะครับสวมแบบฟอร์มเสร็จเรียบร้อยก็นั่นก็หมายความว่าพร้อมที่จะพิชิตโชคแล้วนะฮะน้องสุกัสจะเป็นคนหยอดและให้สัญญาณนะฮะคุณต่อยมีหน้าที่เอาค้อนแนบแก้มไว้ห้ามจ่อรอนะฮะห้ามจ่อรอนะครับและให้สัญญาณกันดีๆนะครับ5ลูกตีโดน2ลูกต้องจะจะเลยนะตีโดนแบบว่าอยู่หมัดตรงนี้เลย 2ลูก2ลูกจานโอเค1ชุดกับเสื้อโอเคอีก20ตัวเป็นของร้านนาวงทันทีถ้าพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ผมให้5ลูกแต่ว่า2ลูกนี้ให้ซ้อมก่อนธรรมดาเราให้ซ้อมลูกเดียวอันนี้เราให้ซ้อม2เลยค่ะ
อ๋อแค่สองลูกพอ ขอบคุณค่ะ
น้องสุกัสขาเอาทีละ2พอค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเอาไปบี้หมดนะคะ
ใจเย็นอ่ะหย่อนค่ะมองหน้าหย่อนดิ เอาจะกลับ
เอา
แล้วแม่จะรู้ไหมว่าจะตีตอนไหน
แม่จะไม่ตีเยลลี่ฮะจะตีลูกแล้วฮะ
เฮ้ยมันเร็วมากเลยเดี๋ยวก่อน
อย่าเร็วฮะเร็วฮะ
หนูอย่ามือบังสิคะหนูอย่ามือบัง
นับให้จังหวะก็ได้ลูก1 2 3 แล้วลงพร้อมกันฮะขอแนบแก้มค่ะนะครับ
หนึ่งสองสามแล้วหยอด
หนึ่งสองสาม
ก่อน
มีแงด้วย
เดี๋ยว มีเหยียบค้อนมาขยี้นะ
ก็ไม่เห็นก็ไม่เห็น
มีเหยียบค้อนมาขยี้ด้วยนะมีเหยียบค้อนถ้าเป็นแบบนี้จับแพ้ฟาวทันทีเลยนะไม่ได้นะ
ก็ค่ะก็จะ ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ซ้อมไปแล้ว2นะครับตอนนี้
น้ำหนักใกล้แล้ว
โอ้
ให้ทีละเม็ดดีกว่าเดี๋ยวเอาไปบี้เล่นหมด
ใจเย็นนะ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆมีโอกาส5ลูกเอาแค่ 2เท่านั้น
หนึ่งสองสามแล้วหยอด
โอเคนะ
แน่ใจนะ
แน่ใจนะ เร็วก็ไม่ได้ช้าก็ไม่ได้นะต้องพอดีพอดีเลยนะ
โอ้ไม่ได้เว้ย ไม่แน่เว้ยไม่แน่เว้ย
หนึ่งสองสาม
ใกล้เคียงใกล้เคียงหนึ่ง
อุ้ยใกล้
ไม่แพ้
สอง
เคียงมาก
เลยอ่ะ
ใกล้เคียงมากใกล้เคียงมากใกล้เคียงมาก
โอ้ผมแล้วเนี่ย
ใกล้เคียงมาก
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
หนึ่งสองสามแล้วหยอดเลย
เอา ลูกที่2ครับ
หนึ่งสองสาม
เป็นไงเป็นไง เป็นไง
เดี๋ยวเราใจเย็น
ดูดิคุณผู้ชมแบนแต่ละแต่เลยนะฮะ
เหลืออีก3อ่ะ
ติดถนนเลยทีเดียวนี่ถ้าเป็นคางคกก็ไม่ต้องเก็บเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเหลืออีก3ลูกขอแค่ลูกเดียวลูกเดียวครับ
แล้วเดียว ใจเย็นเดี๋ยว
เร็ว
ขอแนบแก้มนะครับ
เป็นลมซะก่อน
เอานะครับ
มืออย่าบังเยอะนะหมอหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
รอจังหวะไปรอจังหวะ
รอไปนิดนึง ก้มๆก็ได้ มามา มา
ไปรอจังหวะนะครับอ่ะอีก2ลูกอีก2 ลูกต้องการแค่หนึ่งอีก2ลูก
อีกสองลูก เอาแค่หนึ่งแค่นี้
หนึ่ง สองสาม
เม็ดสุดท้ายเม็ดสุดท้าย
เอาละลูกสุดท้าย
น้องสุกันเริ่มไม่พอใจแม่แล้วนะ
ห้ามพลาดห้ามพลาดแล้วเม็ดนี้
เมื่อกี้มันยังไงนะ
มันยังไงมันยังไง
ห้ามพลาด
ใจเย็น
คุณผู้ชมครับเม็ดสุดท้ายฮะ
หนึ่งสอง
นาวงจะคว้าไปได้หรือไม่ฮะ
หนึ่งสองสามแล้วก็ปล่อยนะ
1 2 3แล้วก็ปล่อยมีการเตรียมกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับดูครับเม็ดสุดท้ายครับตัดสินกันแล้วฮะ
หนึ่ง สองสาม
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ครับมันไม่บี้ครับ
แต่มันน้อง
ให้เอาใหม่ให้เอาใหม่โอเคป่ะเพราะมันไม่อยู่หมัดมันไม่อยู่หมัด
อ่ะ โอเคโอเค โอเคโอเคมันกันเล่นเนาะ
มันต้องอยู่หมัดมันต้องอยู่มันต้องนิ่งเหมือนคนอื่นๆนะแบบว่าไปไหนไม่รอดเลยทีเดียวเพราะมันจะวิ่งเร็วมากฮะเอาใหม่นะฮะเอาให้
ไม่รอดเลยนะ
โอ้โห
ตายเลยนะฮะเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ใจเย็นใจเย็น สมาธิหนึ่งสองสาม
เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาให้มัน
match point ฮะ match point ฮะ
ชัดเจนเอาให้มันชัดเจนเลย
match point ฮะโอ้ยมันก็ต่ำไปฮะเดี๋ยวขนตาก็ติดโต๊ะฮะเอาใหม่นะฮะ โอเคนะครับขอแนบแก้มนะครับ
หนึ่ง สองสาม เก่งมาก
คาเลยอ่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ก็
เลย
ยินดีมากๆเลยบอกแล้วนะฮะมันมีอาถรรพ์ถ้าออกแล้วออกเรื่อยๆนะฮะออกเรื่อยๆนะครับและคุณต่อยกับน้องสุกัสจากร้านนาวง Satellite นะฮะก็สามารถพิชิตไปได้นาวง Satellite ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ตรงเส้นนาวงเลยค่ะถนนนาวงอะค่ะ
ถนนนาวง
ตรงเขตดอนเมือง
เบอร์โทรอะไรจ๊ะ ครับ
0818278311 ค่ะ
ก็ติดต่อได้นะครับคุณต่อยก็ รอให้บริการอยู่นะฮะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราจากร้านนาวง Satellite ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ให้ทุกวันโอเค